คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
อากาศในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ FC ทุกคนสู่channel สายป่านส่งเฮียกันด้วยนะครับ อ่ะ กับยูแกสเหมือนเดิมมากับโรม่าเนาะแต่วันนี้แต่คลิปนี้เป็นโรม่าจกโรม่า XO นะฮะกับทุน500เนาะก็เป็นกำไรของคลิปเช้าแหละเนาะลองกระโดดมา XO บ้าง มาก่อน จะไปรับชมรับฟังฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะฮะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะมาดูว่าโรม่า XO จะพาบวกมั่งไหมเนาะ ก็ วันอาทิตย์ขอสักเท่าตัวแล้วกันนะฮะ ขอสักเท่าตัวก็พอแล้วกันนะสำหรับ คลิปนี้นะฮะ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ จะเอาจากโจ๊กเกอร์มา ทิ้ง XO หรือเปล่า <laughs> อ่ะสวยฮะแจกันมาลูกอุ้ยสวยงามเต็มเครื่องไปฮะแจกันต่อลูกสวยงามฮะ โล่ อ่ะเกือบเข้า free spin ฮะแต่ก็ยังไม่เข้าเนาะไปกันต่ออุ้ย อ่ะ ไปฮะอีก2ไม้เนาะ ปึ๊บ อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้แอดพาร์ไลเบ็ดแล้วกันเนาะลองกลับมาใช้สเต็ปไม่ฟัน2ไม้เหมือนเดิมแล้วกันนะฮะเปิดที่30ก่อนแล้วกัน แจกันไปลูกไป ดาบ ไปฮะ อ่ะโอเค ก็ ก็อะไรล่ะ แอปจะพูดอะไรว่าลืมอ้าวเต็มเครื่องไป1กระเบื้องก่อนนะอ่ะ โลมา125อุ้ย เถอะ ไปต่อฮะ โอเคเต็มเครื่องอีก1กระเบื้องอ้าวเอาว่ะเฮ้ย สิงโตมา อ่ะ ยังได้ดาบอยู่ฮะแจกกันว่าไงฮะช่อง3ลูก สวยๆป่ะ โอเค แม่วายไม่ได้ใช้ด้วยแล้วดูดินะดูลายโอ้โห สุด สุดสุดจริงๆฮะ ดาบ มา องุ่นลูก โอเคสวยงาม โล่ฮะช่อง2มาลูกมา2-3ก็ได้ มา3 2ไม่มาเอ้ย ไปฮะ มาโอเค อ่ะพอได้ดาบมาไหมช่องแรก น่าจะไหลๆยาวๆนะสำหรับ ไล่เบ็ดเช้านี้นะ พอดูจากโซลโอ้สวยฮะมงมา มง อ่ะโอเค ไปฮะไปต่อฮะ30ซ้ำจ้ะ โอเคสวย แม่ก็สองไม้ฟันสองไม้ฟันเนาะยังไม่หายนะฮะ ยังพอ ก้องแก้มได้อยู่นะ แต่แอดเสียวจังเลยแอดเสียวว่าขยับแล้วจะหาย <laughs> โลมา2 3เอ้ยดูไปฮะ ปึ๊บปั๊บโอเคแจกกันไปช่อง3ไปฮะ ก็ มา คลิปนี้แอดเล่น เกือบจะ11 โมงละ ลงก็น่าจะเป็นเที่ยงนะฮะ ประมาณนั้นนะโอเคอุ้ย ดาบไปลูกไปช่อง3ไหมฮะโลช่องแรก ไม่มา อ่ะต่อฮะ โอเค4 5ไปฮะ โอ้โหซ้ำฮะ ปึ๊บ อุ้ยมงลูกมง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  โล1 2 free spin ไหมโอ้โหมง โล1 2ถ้าโล1 2แล้วกลางเป็นมงนะ ปัดโถ มันน่าจะมาตั้งแต่ลายนู้นแล้วนะ ไม่มาไม่จ่ายว่ะ มาดูกันฮะ ต่อฮะ ซ้ำจ้ะ ปั๊บ เจอกันว่าไงฮะ ช่องแรก โอ้โหมาไม่มาเลย ไปฮะ ซ้ำไป โอเค แม่จะเต็มก็ไม่เต็ม มา เจอกัน โอ้ลงไม่สุด อ่ะแอดขอลองเปิดโบบ้างแล้วกันฮะ ซ้ำฮะ ป๊าบ เนี่ย โอ้โหไม่ให้กินเต็ม องุ่นดาบโอ้ยไม่ยอมมาว่ะ free spin ไปฮะ ป๊าบ โล่ไป ซ้ำ ป๊าบ ยังไม่ให้เต็มดาบ อ่ะ เอ้ย <laughs> ปิดโบบ้างฮะไปฮะ มาดิ เกือบอยู่นะเกือบเต็มอยู่ โอเค แม่น่าจะเต็มนะถ้าเต็มจะสวยกว่านี้ เนาะไปฮะ ซ้ำไปจ้า มาปั๊บโบนัส มี อะไรต่อ สวยฮะ เจอกันฮะ2-3ลูก โอ้สิงโตสวยฮะโอ้โห สี่ไม่มาสี่เป็นโล่ปะโถ อ่ะเอาโล่มาช่อง2ก่อน5ฟรีไป อ่ะ4ฟรีฮะ free spin แรกเลยนะ สำหรับคลิปนี้นะฮะกับ bet 4-5เนาะมาดูกันว่า4ฟรีนี้จะเป็นยังไง เนาะจะจ่ายหรือเปล่า ฟรีเช้าก็แทบจะไม่จ่ายเลยนะ <laughs> มาดูฟรี เที่ยงมั่ง ปั๊บก็ไปคือไม่ถึงกับเที่ยงแล้วเนาะ อ่ะ ดาบ อ่ะแจกกันมาลูกมาช่อง3ฮะ ฟึบโอ้ โอ้ no ไปฮะอีก1ฟรี ว้าวตามสเต็ปโรมานะไม้สุดท้ายเนาะ อ่ะไปกันต่อฮะ4-5ปั๊บ ดาบช่องแรกลูกไอ้โล่ช่องแรกลูก มาไหมไม่มา ปัด ปัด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 ติดโอ้ย สิงโตอีกแล้วอะ สิงโตช่องแรกมา นักรบลง ไปฮะ ก็ยังเบาๆอยู่เนาะ องุ่น อ่ะไปฮะ โอ้ย วายข้างหลัง วายข้างหลังไม่ได้ใช้ด้วย โลมาไหมช่อง3ยังไม่มา อ่ะไปฮะ โอเคไม่มาอ่ะ60ปะ ซ้ำไปฮะ เบายังเบาอยู่นะเอาดาบมา1-3ไป จ้า ไปฮะ ป๊าบเต็มเครื่องมี1กระเบื้องเอามา มีไหมสิงโต โอ้โหโอ้โหดูลาย เปลี่ยนเป็นลายไหนลายหนึ่งได้เลยเนี่ย จบเลยเนี่ย ไปฮะ ซ้ำจ้ะ ปั๊บ เจอกัน1-2ไปฮะ โอเค มาลองขอตั้ง15 auto turbo สักรอบแล้วกันนะฮะ มันดูตึงๆมันดูเหมือนมันจะไม่จ่ายยังไงไม่รู้ว่ะมา แต่ก็ดีนะ อุ้ยมง แต่คือมันดีตรงที่ว่าแบบมัน จะบอกไงวะ คือมันไม่หายเลยเนาะมันไม่เหมือนเมื่อคืนอะเมื่อคืนคือกดแล้วหายเลยอะไรอย่างเงี้ย นี่ยังพอแบบ พอดึงกลับขึ้นมาบ้างจะหมดดึงขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ย แอดมองว่า มีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะจ่ายอยู่นะ แต่ลุ้นว่าจะจ่ายแบบไหนมากกว่า free spin ไปลูก จะจ่ายเป็นโบนัสหรืออะไรอย่างนี้มากกว่านะฮะ ถ้าจ่ายเป็นโบนัสมาก็ ถ้าพอได้ฟันก็น่าจะจบอะ เนาะ อ่ะ ปิดโบฮะ30ไปจ้า วนใหม่ฮะ ซ้ำไป ปึ๊บปั๊บโอเคสวยโอ้โหมงไหมแก เนี่ยแต่ก็ไม่ให้ต่อนะไปฮะ ปึ๊บเต็มเครื่องมีหนึ่งกระเบื้อง มาแต่ตัวถูกว่ะ เจอกัน ไม่เอาตัวแพงมาเลยอะ ไปฮะ ซ้ำจ้ะ ปั๊บปั๊บเนี่ย ยังไม่ให้เต็มเนาะ ยังกักกักอยู่นะฮะ เนี่ยโบนัสก็ยังไม่มาอ่ะ เอาอะไรมาก่อนองุ่นโอ้โห แหม่แจกัน ซ้ำไป อ่ะยังฟันอยู่ฮะ แอดว่าน่าจะยาวอ่ะคลิปเนี้ย <laughs> อ่ะ มาดูว่ายาวแล้วจะจบหรือว่ายาวแล้วจะได้บวกเนาะ ก็มาถึงขั้นนี้แล้วฮะก็อย่างที่แอดบอกเลยนะ สักเท่าหนึ่งของทุนก็ น่าจะสมน้ำสมเนื้อแล้วนะฮะ ถ้ามานะ แต่ยังไม่มีแบบ อะไรอะ โอ้ดูดิ ไม่จ่ายดูแล้วนะ 4-5 ไปฮะ ซ้ำป่ะ โบนัสขออีกหนึ่งไม้ อย่างเบา อย่างเบาอ่ะ แจกันช่องสองมา โลช่องแรก มาจริงปะโถ เข้า free spin แน่อย่างนี้แต่ไม่ยอมจ่ายนะ ไม่ยอมไม่เข้าไปฮะ61ไม้ไปฮะ โอเคจบ15แล้วกันไปฮะ ไล่ไม่ขึ้นจริงว่ะนะ ไม่จ่ายนะฮะ อ่ะโอเคยังไม่จบ มาดูว่าจะ โอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่ แหมสลับดอกกันไปนิดนึงเนาะ อ่ะ free spin ไหมฮะ เหมือนจะได้เปิดซองช่วยด้วยนะ ถึงเปล่าจะถึงหรือเปล่า จะถึงได้เปิดซองหรือเปล่า <laughs> ป๊าบป๊าบอ่ะ โอเค เอางุ่นมาลูกมา เอางุ่นลายบนสวยฮะ แจกันว่าไง แจกัน2 4โอ้ยสวยงามสลับดอกด้วย free spin ต้องเข้าแล้วล่ะนะฮะ องุ่น ยังไม่ยอมจ่าย free spin อ่ะ แอดจะลากมาสิเอา แอดจะลากให้เปิดซองนะ เผื่อได้ลุ้นต่อเนาะ มา15มาก็ไป15ก่อนนะ ปั๊บโอเคสวย ดาบช่องแรกมา ไปจ้า3ฮะ มาดิโอ้เอาดาบเอา เอ้ยไม่ใช่ดิ อ๋อ15 15นะ15ก็ เอาเรื่องอยู่นะ แต่จะสุด จะจ่ายสุดแค่ไหนไป30ไปฮะ3ฮะ เนี่ยขยับเบ็ดแล้วหายเลย ต่อ30ไป เบา เบาจัดจัด อ่ะ15ฮะ ซ้ำฮะ เนี่ย ปะโถ โอเคอ่ะ นักรบมาไหมช่องแรก มาเลย มา สิงโต แม่จะเป็นดาบก็ไม่ดาบ อ่ะ สงสัยไม่ทันแล้วฮะ สงสัยไม่ทันละอ่ะก็ ประมาณนี้นะฮะสำหรับเที่ยงนี้ ก็ มัน จะจ่ายไม่จ่าย นะก็ประมาณ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน อ่ะก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปกันด้วยแล้วกันนะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ แก้มือกันตอนเย็นแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ แอดไปก่อนแล้วครับ See you Bye.